สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ชัยฏอนทำหน้าที่ หลอกล่อพวกเราให้ ออกห่างจากอัลลอฮ์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ถ้าวันที่เราลืมอัลลอฮ์ หรือเราในวันที่เรา กำลังจะออกจากร่างวิญญาณเรากำลังจะออกจากร่างแล้วเราลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วงเวลานั้นจะเป็นเวลาที่น่ากลัวที่สุด ช่วงเวลาที่เราป่วยใกล้จะตาย หรือเจ็บแย่ใกล้จะตาย นะครับความหมายผมอาจจะไม่ใช่แค่เพียง1ชั่วโมง2ชั่วโมง แต่อาจจะหมายถึงปีนั้นทั้งปีที่เราออดแอดแอด แล้วเรา ลืมอัลลอฮ์ไปเลย แสดงว่าชัยฏอนกำลัง ทำหน้าที่ของมันเต็มที่แล้วก็สำเร็จผล สิ่งที่ เราแปลกใจ แล้วก็น่าจะประหลาดใจ ก็คือสิ่งที่ เราอาจจะเห็นว่าคนคนหนึ่งที่ มีศาสนา นะครับที่มีศาสนา ที่เป็นคนที่ถูกนับหน้าถือตาว่าเป็นผู้รู้ ที่รู้เรื่องราวของศาสนา แล้วก็ พลาดพลั้งไปการันตี คนอื่น ไม่ว่าจะในช่องทางของอะไรก็ตาม ไปการันตีคนที่เราเองก็เพิ่งอาจจะ รู้จักได้ไม่นาน นะครับแต่การันตีว่าคนเนี้ย ตั้งใจ คนนี้ต้องการที่จะทำให้สังคมดีขึ้น จนทำให้ผู้คนหลายคน รวมตัว แล้วก็เชื่อ ตามคำบอกกล่าว ของผู้รู้ สิ่งนี้เกิดขึ้นในยุคไหนครับในยุคที่ ชัยฏอนมันจะหาวิธีการ ในการที่จะทำให้ผู้คน ศรัทธา ผู้คนเลื่อมใส ตัวบุคคล ซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะเห็น ผู้รู้ก็คือผู้รู้ครับ ที่สอนหนังสือ เสร็จ เขาก็ทำอย่างอื่นอาชีพของเขาก็คือสอนหนังสือเสร็จ ก็ทำสวนทำไร่ทำนา สอนหนังสือเสร็จก็ไปขับรถขับรา เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขา อาจจะเดินทางด้วยเรือก็ไปเป็นคนขับเรือรับจ้าง ส่งคนนั้นคนนี้ บางคนก็ไปตลาดพอสอนหนังสือเสร็จก็ไปตลาด ไปขายของ ไปขายปลาขายผักขายหญ้า แต่พอมาในยุคนี้ เราก็จะเห็นว่าบทบาทเหล่านี้ทำไม่ได้ เมื่อก่อนเราก็จะเห็นว่า เวลามีงานมีการ กับผู้รู้ ก็มาช่วยกันแบกมาช่วยกันหาม มาช่วยกัน นะกวาด แต่พอมาในยุคนี้ชัยฏอนมันก็จะ หลอกล่อว่า ทำไม่ได้ เราในฐานะผู้รู้จะต้อง นะไปลงมือแบบนั้นไม่ได้ถือว่า เดี๋ยวคนไม่นับหน้าถือตา นั่นคือแผนหนึ่งที่ชัยฏอน วางเอาไว้ให้กับใครครับให้กับคนยุคนี้ หรือแม้กระทั่ง เราจะเห็นว่าการที่เราจะรู้ว่า เราถูกชัยฏอนหลอกในยุคนี้ มากแค่ไหน ทั้งๆที่ตัวเราเองก็ยังฉันก็ยังละหมาดอยู่ ฉันก็ยังซอดาเกาะห์อยู่ฉันก็ยังนั่นยังนี่อยู่ที่ตามที่หะดีษบอก แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าวันนี้เราถูกชัยฏอนหลอกในช่องทางอื่น เพราะชัยฏอน นะครับที่มันวิ่ง หรือมันหาช่องทางกับเวลาของเรา กับคนในยุคนี้กับวิกฤตในยุคนี้ก็คือ มันผูกพันกันอยู่ชัยฏอนมันยังทำหน้าที่ของมันอยู่ เงินเดือนของชัยฏอน ได้มาจากอะไรครับได้มาจากผลงาน ที่ หลอกมนุษย์ มันจะเอาผลงานนี้ไปเสนอกับใครกับอิบลิส กับหัวหน้าบริษัทของมันกับผู้บริหาร ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว วิธีการที่จะทำให้ เรา ไม่หลงกลชัยฏอนไม่ว่าเวลาไหนยุคไหนจะเปลี่ยนไปพี่น้อง อย่างแรกเลย กุรอาน นะครับกุรอาน เราต้อง อย่าลืมอัลกุรอาน เพราะกุรอานคือทางนำ กุรอานคือยาที่จะรักษาโรค ที่ชัยฏอนมัน หยอดเข้ามานะมันจะเป็นภูมิป้องกันเรา ให้พ้นจาก แผนการของชัยฏอน เราจึงเห็นคนที่อ่านกุรอาน เป็นนิจ หรือประจำ นะครับหรือคนเฒ่าคนแก่ในยุคก่อน ที่อ่านกุรอาน นะครับ เราไม่ได้พูดถึงการท่องจำนะครับ เราพูดแค่อ่านหยิบมาอ่าน ที่ก็อ่านกันบ่อยๆอ่านกัน เรียกว่า ทุกวัน นะครับหรือทุกครั้งที่เราเป็นเด็กเราก็จะเห็น ไม่มีวันไหนที่เราไม่ได้ยินเสียงอัลกุรอานถ้าเราอยู่กันในสังคมมุสลิม ถ้าไม่เดินผ่านบ้านนี้ก็ต้องได้ยินเสียงบ้านหนึ่ง ถ้าไม่เดินนะครับจะไปบ้านไหนต้องมีแหละอย่างน้อยหนึ่งบ้าน ทุกวันด้วย แต่ถามเราวันนี้เราผ่านบ้านหลังคามุสลิมกี่หลัง นะครับทั้งมุเกมเนี่ย บางทีมุสลิมหมดเลย จะผ่านตอนไหนกันแล้วแต่จะได้ยินเสียงอะไรครับได้ยินเสียง ไม่วิทยุก็โทรทัศน์ กุรอานได้ยินไหมไม่ได้ยิน ฉะนั้นอัลกุรอาน จะทำลายแผนของชัยฏอนเป็นอันดับแรกเลย นะครับฉะนั้นเราเองต้องหาวิธีการว่ายังไงฉันต้องได้อ่านกุรอาน3 อายะห์ 5 อายะห์ 1 หน้าในแต่ละวัน เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไม่ทำให้เราหลงกลชัยฏอน ในยุคที่เรา มีเหตุอื่นต้องทำ บางคนสะกดกุรอานไม่ได้แล้วตอนนี้ เมื่อก่อนเคยอ่านคล่องอ่านดี นะครับแต่วันนี้อาจจะกุรอานแล้วสาวว่าอ่านไม่ได้ตะกุกตะกัก นั่นแหละครับอาจจะเป็นผล ที่ทำให้ชีวิตของเรากำลังถูกชัยฏอนมันดึงออกไป เพราะในกุรอานมีอะไรครับ ที่เราอ่านกันเนี่ยอย่างน้อยก่อนจะอ่านพี่น้องต้องติดปากอยู่แล้วครับอะอูซุบิลลาห์ ถูกไหมครับ เราอ่านวันหนึ่งสองรอบก็มีอะอูซุบิลลาห์อย่างน้อยสองรอบแหละ ซึ่งมันเป็นดุอาที่นบีขอ ว่าให้เรา ปกป้องเราให้พ้นจากการหลอกล่อ ของชัยฏอน แต่ในอายะกุรอานก็จะมี นะครับในสาระในอัลกุรอานจะมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การปกป้อง ตัวเรากับชัยฏอนด้วย เพราะอิบลิส มันกลัวประโยคนี้มาก อะอูซุบิลลาห์เนี่ยครับ ชัยฏอนทุกตัวจะกลัวประโยคที่บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม เหมือนกับว่ามันกำลังถูกประจาน ฉะนั้น เราต้องเอาคำนี้มาใช้ นะครับในการอ่านอัลกุรอานของเราทุกวัน ซึ่งกุรอาน นะครับ เราจะอ่านตอนไหนได้บ้าง หนึ่งก็คือ หลังละหมาดพี่น้องเลือกเอาสักเวลาหนึ่ง อาจจะไม่ต้อง5เวลา เอาสักเวลาหนึ่งว่าเราตั้งใจว่าฉันต้องอ่านกุรอานเวลานี้ หรืออีกน้อยหรืออย่างน้อย ในหนึ่งวันเนี่ย ฉันต้องได้อ่านกุรอานสักเวลาหนึ่ง วันนี้อาจจะมีแค่ตอนซุบฮีพี่น้องก็อ่านซุบฮีไป อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ซุบฮีไม่ว่างต้องรีบไปครับพี่น้องฉันมีเวลาซุฮรียังมีเวลาว่างอยู่อ่านซุฮรี พออีกวันหนึ่งซุฮรีก็ไม่ว่างซุบฮีก็อ่านไม่ได้ อัสรีมีไหม ถ้ามีอ่านอัสรีไป อัสรีไม่ได้ครับมักริบ ไม่ได้ก็อิชาให้วันหนึ่งนี่เรามีกุรอานอย่างน้อยหลังละหมาดหนึ่งเวลา ถ้าทำได้ทั้ง5เวลาอัลฮัมดุลิลละ แต่ถ้าไม่ได้อย่างน้อยมีสักเวลาหนึ่ง ทำให้เป็นนิสัย นะครับ สองถ้าไม่ได้เลย พอทำธุรกิจนี่ นะครับ ลองอ่านก่อนนอนดูสิ ได้ไหม นะครับอ่านก่อนนอนดูสิได้ไหม ไม่ได้อีก ไม่มีเวลาเจอจับกุรอานไม่มีเวลาเปิดกุรอานพี่น้อง ง่ายที่สุดก็คือ อ่านสามกุล ก่อนนอนเรา นะครับกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อันนี้ไหนๆครับในกรณีที่เราไม่มีเวลาอ่านกุรอานเลย เพราะนี่แหละครับมันคือดุอามันคือกุรอานที่มันจะช่วยเราปกป้อง ให้ชัยฏอนที่มันตั้งแผนมากี่แผนก็แล้วแต่เนี่ย สามกุลนี้มันจะไปทำลายทั้งหมดเลย เพราะอัลกุรอาน นะครับ ที่เราอ่านแล้วเนี่ย ก่อนที่จะอ่านเราอ่านว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมเนี่ย ถ้าเราอ่านก่อนที่จะอ่านอะอูซุบิลลาห์เมื่อไหร่ หรือไปอ่านตอนที่เราโมโหใครก็ตามอะอูซุบิลลาห์ก่อนครับ ก่อนที่เราจะนอนอ่านอะอูซุบิลลาห์ก่อน อ่านอะอูซุบิลลาห์ให้ใครอีก ให้กับลูกๆของเรา นะครับ ฝึกให้ลูกเราอ่าน ชัยฏอนมันจะไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเราได้ พระท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยอ่านสามกุลนี้ให้กับใคร ให้กับหลานของท่านนบี ก็คือท่านฮัสซันฮุเซน อ่านว่ายังไงครับ อ่านว่าอาอูซุกูมา หรืออูอีซุกูมา ฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้กับเด็กสองคนนี้ ก็คือฮัสซันกับฮุเซน บิกะลิมาติลลาฮิตามะ ด้วยกับพจนาถของอัลลอฮ์ นะครับ ที่สมบูรณ์ มิงกุลลิชัยฏอนิน ให้ปลอดภัยจากชัยฏอน วะฮามะ และก็สิ่งชั่วร้ายต่างๆวะมิงกุลลิไอนิลลามะ และให้พ้นจากดวงตาของผู้ที่อิจฉา ฉันดูอาต้นเนี่ยพี่น้องครับ เราอ่านทุกวันได้ อ่านทุกครั้งได้ อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามะ มินกุลลิชัยฏอนินวะฮามะ วะมินกุลลิไอนิลลามะ มันจะช่วย ทำลายแผนชัยฏอนที่มันมา เข้ามาในชีวิตเรา ถือเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกกับพวกเราอีกครับว่า ทุกวัน นะครับที่ เราอยู่บ้าน ที่ความมืดมันมาถึงบ้านเรา อิดากอรบะติชัมส์เมื่อดวงอาทิตย์มาตก ก็คือเมื่อเวลามืดเข้าถึงบ้านเรา ฟะกัฟฟูซิบยานะกุมนบีบอกว่าให้เอาเด็กเข้าไปในบ้าน นะ ดวงอาทิตย์ใกล้ตกแต่นบีบอกให้เอาเด็กเข้าบ้านไป ฟะอินนะฮาซาอะตุนเพราะในช่วงนั้นยันตาชิรุฟีฮาชยาตีนเพราะจะเป็นช่วงที่ชัยฏอน มันจะออกมาทำหน้าที่ ชัยฏอนกลุ่มหนึ่งจะออกมาทำหน้าที่ในยาม เปลี่ยนเวลา นี่คือคำสอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่สอน กับพวกเรา แล้วก็บอกกับพวกเรา นะครับฉะนั้นสิ่งแรกเลยพี่น้องครับทำอะไร ก็คือ อย่าทิ้งสามกุนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังละหมาด พี่น้องก็อ่าน นะครับก่อนนอนนะครับก็อ่าน เวลาโกรธพี่น้องก็อ่าน นะครับ แล้วก็ขอดุอาให้กับลูกเรา กับคนที่เป็นเครือญาติเรากับคนลูกหลานเด็กๆเพราะลูกหลานเด็กๆนั้นภูมิที่จะต้านชัยฏอน ยากกว่าผู้ใหญ่ เหมือนกับเด็กนะครับเวลามันเป็นหวัดเนี่ยเด็กเป็นหวัดจะเป็นเด็กเป็นหวัดง่ายกว่าคนโตๆเพราะอะไรครับเพราะภูมิคุ้มกัน ยังน้อยอยู่ เช่นเดียวกันกับเรื่องอีมานนะครับเด็กบางทียังไม่มีอีมานที่แข็งแรง ยังไม่ละหมาดไม่ได้ นะครับฉะนั้นเราเองก็ต้องขอดุอาให้กับลูกหลานเรา เพราะในอัลกุรอานพี่น้องครับ อัลลอฮ์พูดถึงเรื่องของอิบลิส แล้วก็แผนการของอิบลิสเนี่ย มากกว่า70ครั้งด้วยกัน แล้วก็ให้เราระวัง ชัยฏอนเนี่ยระวังอิบลิสเนี่ยนะครับมากกว่า90ที่ด้วยกัน ไอ้90ที่ที่อัลลอฮ์พูดหรือ90ครั้งที่อัลลอฮ์พูดเนี่ยมันมีนัยยะอะไรครับ มันมีนัยยะว่า ชีวิตของเรา ชัยฏอนทำหน้าที่ตลอดเวลา ฉะนั้นเวลาอัลลอฮ์พูดถึงชัยฏอนว่าเป็นศัตรูกับเราถึง90ครั้งด้วยกันอัลลอฮ์กำลังเตือนเราว่าอย่าไปเผลอเป็นพวกของชัยฏอน อัลลอฮ์พูดถึงว่าชัยฏอนเนี่ยเป็นศัตรูเรา นะครับฉะนั้นเราเองอย่าคิดว่าพออ่านกุรอานปุ๊บเราจะรู้ว่า อัลลอฮ์กำลังเตือนเราว่าอย่าไปเผลอไปเป็นพวกของชัยฏอน เผลออย่าไปหลงกลชัยฏอน เพราะชัยฏอนทำหน้าที่ในการอะไรครับวิสวาสพวกเรา มากระซิบกระซาบพวกเรา มีชาริล วัสวาซิลคอนนาส เราจึงให้เราขอ ให้เราพ้นจากการกระซิบกระซาบของชัยฏอน กาลเวลามันก็จะไม่ทำให้เรา ถูกชัยฏอนหลอก ไม่ว่าจะเป็น บาปใหญ่หรือบาปเล็กก็ตามอินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air